สวัสดีครับ O ทู Channel เพื่อนๆเคยถ่ายภาพย้อนแสงไหมครับ ตอนที่ถ่ายภาพย้อนแสงนั้น และเพื่อนๆรู้สึกว่าภาพที่ถ่ายมาในตอนย้อนแสงหนักๆนั้น มันมีปัญหาว่าที่ขอบภาพมันจะเบลอๆนะครับ เพื่อนๆลองซูมเข้าไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นว่าในส่วนของขอบภาพจะเกิดสีม่วง ที่เขาเรียกว่าภาพขอบม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสาเหตุของภาพขอบม่วงอ่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ การที่ภาพเกิดขอบม่วงนั้นเกิดมาจากการที่แสงเดินทางผ่านชิ้นเลนส์นะครับ พอเดินผ่านผ่านชิ้นเลนส์แล้ว มันทำให้สเปกตรัมของแสงนั้นที่ผ่านชิ้นเลนส์เกิดการเหลือบหรือเคลื่อนนะครับทำให้เรารู้สึกว่าภาพนั้นอาจจะมีความเบลอขึ้นมานะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือว่าสเปกตรัมของสีต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันถูกเคลื่อนที่ผิดไปจากเดิมนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในตรงจุดโฟกัสเดียวกัน ซึ่งการแก้ไขปัญหานั้นจะมีได้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือว่าเราจะใช้โปรแกรมในการแก้ไขปัญหาในส่วนของสเปกตรัมของสีนะครับ เราก็จะมีการเลื่อนในโปรแกรมที่เกี่ยวกับโปรแกรม Photo นะครับ ในการเลื่อนเคลื่อนสเปกตรัมนั้นให้มันอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่ามันก็จะไม่ดีเท่ากับการที่เป็นใช้เลนส์ในการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็วิธีที่สองนี่ก็คือเราก็จะใช้เลนส์ในการแก้ไขปัญหานะครับ สารฟลูออไรด์เพื่อเอามาทำชิ้นเลนส์นะครับ ที่ปัจจุบันนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นเลนส์ชนิด APO แล้วก็ชิ้นเลนส์ชนิดนี้มันจะถูกเอาไปประกอบอยู่ในชิ้นเลนส์ที่อยู่ในเลนส์ราคาที่เป็นเกรดโปรนะครับ
สำหรับเลนส์ตัวนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูเป็นเลนส์ไลกานะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่งราคาแพงเป็นเลนส์เกรดโปร ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลนส์ Low Lens Stock นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปดูข้อมูลทางเทคนิค เกี่ยวกับเรื่องของแสงที่เกิดการเหลือบสีดูนะครับ
ภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงการคลาดสีนะครับ ภาพนี้ก็จะเห็นถึงภาพที่มันเป็นขอบม่วงครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหาโดยใช้โปรแกรม ส่วนภาพนี้ก็จะแสดงถึงจุดโฟกัสที่มีปัญหาและเราก็แก้ปัญหาโดยใช้เลนส์ APO นะครับ ขอขอบคุณที่รับชม ช่วย Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ